ครับ มาเบิ่งเครื่องคิดเลขเปิดบ่ติดนะครับ ไม่ติดเลย ผมก็ได้เตรียม คิดว่าน่าจะเป็นนำก้อนแบตเตอรี่มันครับ ผมสิลองเปลี่ยนเบิ่ง เตรียมเครื่องมือครับ ไขควง ครับ ไขควงหมุนออก ปึ๊บ หนึ่งก้อนนะครับ เป็นจั่งใด เล็บคือดำเลย เล็บคือสนิมขึ้นนะครับ ลองใส่เบิ่ง ใส่เข้าไปแล้ว ทดสอบกดเบิ่งครับ บ่ติด ซวยแล้ว ม้างครับ ม้างบาดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตถอดน็อตก่อนนะครับ น็อตมีอยู่จักตัวนี่ หกตัว ถอดแป๊บนึง มา ถอดเรียบร้อยแล้วครับ เปิด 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 มีอะไรไหม เบิ่งขั้วก่อนนะครับ ขั้วหลุดบ่ อ้าว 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 ขั้วหลุด ขั้วหลุด ขั้วหลุดครับ ขั้วหลุด ตรงอื่นเนี่ยหลุดบ่ นี่ก็ไม่หลุด แน่น นี่ก็แน่น แผ่นปิ้นน่าสิบ่มีหยังนะครับ มีแค่ชิปตัวนี้ประมวลผลก็นะ มาลองเบิ่ง คันเชื่อมจุดนี้บ่ได้แล้วก็ลงถังขยะตั๊วเนาะ ซื้อใหม่ ไปครับ เชื่อมแป๊บหนึ่ง อุปกรณ์ หัวบัดกรี ฝัก ตะกั่ว เสียบปลั๊ก ถ้าแป๊บหนึ่ง ให้มันร้อน ครับ บัดกรีเรียบร้อยครับ เห็นบ่ ร้อย ใส่แบต ลองเบิ่ง ปึ๊บ ปีนขึ้นมา ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ เปิดดูสิ แบตหลวมครับ ปึ๊บ มา ติดครับ เรียบร้อย เอา ใช้ได้ ประกอบครับ บัดนี้ นะ ประกอบครับ เป็นเครื่องคิดเลขสมัยอ้ายครับ เรียนอยู่อุดร เรียนวิทยาลัยเทคนิคอุดร เครื่องนี้แหละ สมัยอ้ายเห็นป่ะ อ๋อ มีอยู่ เครื่องคิดเลขสมัยอ้าย ขันน็อตแป๊บหนึ่งครับ นะ ใส่ก้อนถ่านไป ปิดฝา ติดแล้วครับ ปิดเบิ่งดู ปิดได้ เปิดได้ เอาเทสบัดนี้ ตรงบ่ 5 บวก 3 เท่ากับ 8 โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาลองเทสเบิ่ง เด็กน้อยมันไปโรงเรียนเมื่อวานนี่ มันบอกว่า ครูสอนมัน 8 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 10 นะ ว่าซั่นว่า มื้อต่อมาครูก็สอนอีก จักสอนท่าใด ฟ้าวกลับบ้านตะเว็น ไปบอกแม่ว่า เมื่อวานครูสอนบอกว่า 8 บวก 2 ได้ 10 ครูขี้ตั๋ว ว่าซั่นว่า จั่งใดมื้อนี้ว่า 7 บวก 3 บ่ได้ 10 ว่าซั่น เครียดแฮง บอกว่าครูขี้ตั๋ว โอ้ยเนาะ เด็กน้อยก็เด็กน้อย ส่ำนี้ก็สอยได้แล้วครับ